อ่ะ
เริ่มตรงไหนก่อนดี
วันนี้ขอเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อนนะฮะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต้องยอมรับว่ามันกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะครับตั้งแต่เรา
ค่ะ
สูญเสียขาของทหารนายที่7ไปเมื่อ 10พฤศจิกายนสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่า ขาที่7ใช่ไหม
ขาที่ 7แล้วนะครับผ่านมา2วันก็มีเสียงปืนแล้วก็เสียงระเบิดดังขึ้นที่ชายแดนวันที่12พฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
พอวันที่13พฤศจิกายนฝั่งกัมพูชาก็โอ้โหเล่นข่าวใหญ่ว่ามีพลเรือนของเขาถูกยิงทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตซึ่ง
อืม ค่ะ
โซเชียลของไทยก็ช่วยกันจับโป๊ะมาตลอดเวลานะฮะ
อืม
หลายประเด็นมากๆเจอทุกวันนะฮะทีนี้ผมอัปเดตเอาของวันนี้ก่อนเลยนะพี่เกต
แล้วก็เจอทุกวันนะ อืม ค่ะ
17 พฤศจิกายนเนี่ยเดิมทีวันนี้มันจะเป็นวันดีเดย์นะครับวันที่ไทยกับกัมพูชาจะต้องมาร่วมกันประชุมเพื่อปักปันหมุดเขตแดนชั่วคราว
อ่า
วันนี้ดีเดย์เอาไว้ตั้งแต่ ปลายเดือนสิ้นเดือนตุลาคมนะฮะว่าเดี๋ยว 17 พฤศจิกายนเราจะทำปรากฏยังไม่ทันได้เริ่มก็เลื่อนแล้ว
จะมาปักหมุด
เมื่อวานนี้ครับ 16 พฤศจิกายนมีข่าวจากทางฝั่งกัมพูชาบอกว่าเหมือนเขายังไม่พร้อม
อืมอืม
ขอเลื่อนก่อนได้ไหมแต่ว่าเลื่อนรอบนี้ไม่ได้เลื่อนเยอะเลื่อนวันเดียวก็คือเดี๋ยวขอเป็นวันพรุ่งนี้แทน มันมีเหตุผลเขาอธิบายแบบนี้ครับมันจะต้องมีการส่งเอกสารเกี่ยวกับ IT ผมใช้คำนี้ง่ายๆเอกสารเขาบอกว่ามันติดขัดเรื่องเอกสารมันส่งไม่ทัน
อ่า
เดี๋ยวขอเลื่อนไปสัก1วันจาก17ขอเป็น18เดี๋ยว18มาประชุมกันเอาภาพมาเปรียบเทียบกันและเดี๋ยว19เราจะลงพื้นที่ร่วมกันในการปักหมุดชั่วคราว
อืม อืม ค่ะ
เลื่อนแล้ว
อืม
ทีนี้ไอการเลื่อนเนี่ยแหมเราก็มีบทเรียนมาเยอะไงถูกไหมคุณผู้ฟังพี่เกตคือเขาก็เกิดคำถามกันว่าเลื่อนรอบนี้มันมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
อืม ใช่ คือตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแม้แต่เล็กๆอ่ะเราก็รู้สึกไม่วางใจใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือเขาเองแหละไม่แสดงความจริงใจกับเราก่อน
ในหลายๆเรื่อง
มันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามโดยเฉพาะอีกหนึ่งประเด็นนะครับนอกเหนือจากการเลื่อนปักหมุดเขตแดนไป1วัน เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่เล็กวัฒนานานุ่วมนักข่าวอาวุโสสายทหารเพิ่งจะโพสต์เลยย้อนกลับไปตอนที่เราจับเฉลยศึกมาได้ตอนนี้18เฉลยศึกเรายังไม่ได้ปล่อยตัวกลับถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่จะมีอยู่2นายทหารเฉลยศึกที่เราปล่อยตัวกลับไปตั้งแต่สิงหาคมปี68เพราะตอนนั้นเขาป่วยหนัก
อ่าถ้าจำได้
จำภาพที่เข็นรถเข็นไปส่งตรงชายแดนได้ไหม
อ่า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 
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นชื่อว่าซึมซอมแองเป็นทหารเขมรที่เราส่งตัวกลับไป
ค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะปล่อยตัวเขากลับไปอ่ะเราให้เขาเซ็นสัญญากับกองทัพไทยเอาไว้นะครับว่าเขาจะไม่กลับมารบอีก
อืม
นะปรากฏว่าเอกสารการเซ็นมีการ ปั๊มลายนิ้วมือปั๊มลายนิ้วมือเอาไว้นะปรากฏล่าสุดนะครับฝั่งสื่อเขมรนำเสนอว่าซึมซอมแองครับวีรบุรุษทหารของกัมพูชาที่เขายกย่องว่าเป็นฮีโร่เนี่ยฟื้นตัวแล้วหายดีแล้ว
ปั๊มนิ้วมือด้วยอ่า
และกลับเข้าสู่แนวหน้าอีกครั้งแล้ว
พร้อมรบ นี่ไง
เฮ้ยแบบเนี้ยความจริงใจมันอยู่ตรงไหนอะ
คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะอย่างที่พี่ก็คุยกับแชมป์อยู่ว่า มันเหมือนเขาเองก็ได้รับมอบหมายจากทางประเทศเขาเหมือนหลีกเลี่ยงหน้าที่ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ
หรือโดนบังคับอะ
อ่านะคะซึ่งเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ไม่มีทางเลือกแล้วทางนั้นก็เลยเอาจุดนี้มาชูแบบ
ไม่มีทางเลือก
เหมือนยั่วยุคนไทยอีก
แล้วเล่นเป็นข่าวเลยอ่ะคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะผมให้ดูเนี่ยอันนี้มันเป็นแบบ
อ่ะทำเป็นข่าวใหญ่เลย
สัญญาที่เขาเซ็นกับเราเอาไว้เนี่ยมีการปั๊มลายนิ้วมือเอาไว้อ่ะเนี่ยแล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเขาทำสัญญากับเราไว้ดิบดีว่าเขาจะไม่มารบอีกเพราะว่าณตอนนั้นสถานะเขาคือเชลยศึกไง
เห็นไหมมีแตะโป้งลายนิ้วมือด้วย อืม อ่ะ
เราอุตส่าห์ปล่อยตัวเขากลับไปอ่ะแล้วเขาก็กลับมาแหวงกัดเราอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบชาวนากับงูเห่าอ่ะ
เออเนอะนึกถึงอันนี้เลยอะชาวนากับงูเห่า
เนี่ยอ่ะก็ลองดูนะคอมเมนต์กันก็เอาแบบสุภาพนะ
เออ <laughs> ไม่
<laughs> คืออย่างนี้
ไม่ด่ากันนะเออเออใช่
คืออย่างนี้ยังไม่หมดแล้วมันจะมีอีกหนึ่งประเด็นในช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่แอบเป็นเรื่องใหญ่มากๆเรื่องของการค้าการขาย ถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับไทยกัมพูชาคือตอนแรกผมใช้คำนี้ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์เขาจะเปลี่ยนใจ <laughs> คือการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยมันจะมีเรื่องของภาษีใช่ไหมครับ
ถูกกำแพงภาษีที่กำลังเจรจานู่นนั่นนี่อยู่อ่ะ
ภาษีนำเข้า ตัวเลขมันยังไม่นิ่งสักทีนะครับจู่ๆในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ได้รับข้อมูลจากทางผู้แทนการค้าของสหรัฐว่า
ค่ะ อ่า
ขอระงับการเจรจาออกไปก่อนนะ
นี่ไง
พร้อมกับเหตุผลว่าก็ไทยอ่ะไประงับปฏิญญาสันติภาพที่ไปเซ็นกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์กับทางกัมพูชาแล้ววันนั้นเนี่ยจำได้ไหมโดนัลด์ทรัมป์ก็ไป
ฮ่า เออ
อันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียหรือว่าประธานอาเซียนก็ไปเป็นสักขีพยาน
อืม
และผู้แทนการค้าเขาบอกว่า ก็อยู่อ่ะมาระงับปฏิญญาสันติภาพเราก็ต้องระงับการเจรจาเรื่องของภาษีออกไปก่อนเหมือนกัน
แม้อันเนี้ยหมดคำจะพูดเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม
คือมันกลายเป็นว่าเขาเอาเรื่องของความมั่นคงระหว่างไทยกัมพูชาปัญหาชายแดนกับเรื่องของการค้าการขายระหว่างไทยกับสหรัฐ
ผูกกันโยงกันมั่วไปหมด
เอามารวมกันได้ยังไง
อืม
ทีนี้มันก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าแบบนี้เขาเรียกว่าแทรกแซง sanction หรือเปล่านะฮะทีนี้
คือก็แยกเป็นเรื่องๆไปสิเนาะอ่า
ปรากฏ มันควรต้องแยกนะฮะจากวันนั้นครับล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์เขาออกมายืนยันแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกันแยกยังไงก็ต้องแยก2เรื่องนี้
อ่า อืม
แล้วก็ได้รับการการันตียืนยันจากอันวาอิบราฮิมนะครับก็คุยกับคุณอนุทินนายกของเราล่าสุดว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องนี้มารวมกัน
อืม
ไอการระงับอันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนนะก่อนที่จะมีการ ยุติสัญญาหรือว่าปฏิญญาใช
เรื่องไทยเขมรอ่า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 
่ก็หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูว่าแล้วเหตุผลที่แท้จริงของสหรัฐคืออะไรระงับไปแล้วเขาจะกลับมาคุยกับเราเมื่อไหร่เพราะว่าฝั่งไทยเราก็พร้อมที่จะเจรจาเรื่องของภาษีทรัมป์มันก็เป็นตลาดใหญ่มากๆของเราแต่ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุภจีสุธรรมพันธ์เนี่ยนะฮะแกก็บอกเราว่าเรากำลังจะหาตลาดอื่นๆเพิ่มเติมคือเราไม่ได้คาดหวังการค้าขายกับสหรัฐที่เดียวอยู่แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง
ถูก อันเนี้ยมันเป็นความอึดอัดแล้วก็เป็นความคิดของคนไทยทุกคนเลยนะว่าแบบเฮ้ยเราก็แบบ
ขยายคู่ค้า
ไม่ต้องไปพึ่งพาเขามากไหมเออ
ใช่ใช่แต่ก็ต้องยอมรับเขาก็เป็นตลาดใหญ่ของเรา
อ่ะถูกเขาเป็นตลาดใหญ่เราเถียงไม่ได้นะแต่เหมือนกับแบบว่าเอ้ยเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่า
อืม สำรองเอาไว้เนาะ
เนาะทำให้เขาไม่ได้แบบมายื่นคำขาดมามีอำนาจเหนือเราตลอดเวลาด้วยอย่างนี้
เออไม่งั้นเราจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือเขาอะ
เออเป็นเบี้ยล่างใช้คำนี้ได้ไหมตลอดเวลา
ครับ <laughs> เอออ่ะประมาณนี้เรื่องราวของไทยกัมพูชาและสหรัฐติดด้วย
นะ
อืม
หมดคำจะพูดจริงๆนะอ่ะมาดูเรื่องนี้มันอาจจะกระทบถึงเราในอนาคตกันทุกคนหรือเปล่าใช้มือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆได้บอกว่ามีวงในเขาบอกว่า
ครับ <laughs> ยังไง
Samsung ซึ่งเป็นผู้ผลิต Memory Chip รายใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีการปรับขึ้นราคา Memory Chip บางประเภทนะคะสูงสุดถึง 60% น่ะโอ้
โอ้ก็ต้นทุนก็แพงขึ้นนะดิ
เยอะมาก นะคะแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตนะไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ต่างๆค่ะเขาบอกว่าข้อมูลจาก Fusion Worldwide เนี่ยบอกว่าราคาสัญญาของ Module Memory DDR5 ขนาด32 กิกของ Samsung เนี่ยนะคะ มันปรับเพิ่มจาก149 ดอลลาร์ในเดือนกันยายนมาเป็น239 ดอลลาร์ในเดือนนี้พฤศจิกายน
อืม
ส่วนถ้าเป็น ขนาด16กิกกับ128กิกเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 50% น่ะเยอะนะ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะว่าไม่แน่ <laughs> เราอาจจะซื้อแบบว่าสมาร์ทโฟนในราคาที่แพงขึ้นหรือเปล่าต้องตามดูนะคะ
อืมอืมอืม สูงขึ้น นะครับ อ่ะอีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องของการซื้อก็ไม่พ้นการซื้อของออนไลน์นะยุคนี้
โอ้โหปัญหาก็เยอะมันสะดวกสบายเยอะแต่ว่าปัญหาก็เยอะใช่
ปัญหาเยอะ อันนี้ปัญหาเยอะแต่ปัญหาที่จะเล่าให้ฟังคือไม่ได้ซื้อแต่มาส่งที่หน้าบ้าน อันนี้ก็ต้องระวังนะคุณผู้ฟังคือมันมีข่าวเยอะแล้วก็บ่อย
เออ แบบลักไก่อย่างเงี้ยเหรอ
บ่อยมากคือมักจะแบบเอาพัสดุมาส่งที่หน้าบ้านแล้วบางทีอ่ะคนส่งเขาก็จะโทรมาหาคนที่เป็นคนรับพี่ครับพี่ครับของอยู่หน้าบ้านนะครับอะไรแบบนี้
อ่า อ่า
เก็บเงินปลายทางนะครับพี่บางทีคนที่สั่งหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของชื่อที่จะต้องรับพัสดุเนี่ยเขาแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันคือของชิ้นที่ฉันสั่งหรือเปล่า
มันจะมีแบบนี้แชมป์บางทีอ่ะในบ้านมีหลายคนไงแต่คนอยู่บ้านไม่ได้เป็นคนสั่ง
เออ อ่าใช่รับแทน
ใช่ไหมบางทีคนออกไปข้างนอกก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไอคนที่ไปข้างนอกไปทำงานไปเรียนหนังสือมันสั่งหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่บ้านก็รับก็จ่ายสตังค์ให้ก็มีใช่
ก็จ่ายให้แต่ปรากฏว่าพอกลับมาถึงบ้าน
มาคุยกันแล้วไม่ได้สั่ง
เอาไม่ได้สั่งแล้วเคสเนี้ยเกิดขึ้นที่ภูเก็ตตำรวจเข้าไปบุกทลายโกดังต้องสงสัยที่
อืม
ทำกล่องพัสดุขึ้นมาแล้วข้างในมันมีของนะครับแต่เป็นพวกแบบของใช้ทั่วไปยาสระผมครีมสบู่อะไรแบบเนี้ยใส่ให้มันมีน้ำหนัก
อืม คือของไม่ได้มีมูลค่าอะไร
ไม่ได้มีมูลค่าแล้วก็สุ่มส่งไปหาเหยื่อ ความน่าตกใจของข่าวนี้ก็คือว่าไอ้เจ้าโกดังเนี่ยครับเขาไปซื้อชื่อและที่อยู่ของเหยื่อ
นี่ไงกำลังจะถามว่าแล้วเขาสุ่มส่งไปได้ยังไงเขาไปเอาที่อยู่จากไหนโอ
ซื้อชื่อมาซื้อชื่อมาจากบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
้ นี่ไง
นะครับในราคาชื่อละ1 บาท
โอ้
ชื่อละ1 บาทนี่ถือว่าเป็นการลงทุนที่ต่ำมากๆนะครับ
ตายแล้วทำไมทำแบบนี้
แล้วเขาก็เอาพัสดุที่ไม่มีคนส่งเนี่ยไม่มีคนสั่งเนี่ยนะครับสุ่มไปสุ่มส่งตามบ้าน
อืม
แล้วปรากฏว่ามันก็จะมีบางบ้านที่เขาหลงเชื่อ1 วันนะครับรายได้เกือบแสน
อุ๊ยตาย
จากการสุ่มส่งอะ
โอ้โห
นะอาจจะมีบางคนตีกลับไม่รับเพราะว่าเขารู้ว่าเขาไม่ได้สั่งใช่ไหม
อ่า
พอตีกลับมาเขาก็แค่ดึงไอ้ชื่อที่อยู่เก่าออกแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อรายใหม่แล้วก็ส่งใหม่อะไรแบบเนี้ย
แปะอันใหม่ลงไป อุ้ยตายละกันละนี่กำลังคิดนี่แชมป์รู้ไหมว่าล่าสุดพี่ถึงขนาดสั่งซื้อไอ้เครื่องทำลายเอกสารขนาดเล็กๆอ่ะ
อ่าอ่า
เพื่อที่จะแบบเอาหัวจดหมายที่มีที่อยู่ต่างๆของเราย่อยให้มันเป็นเศษๆ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ปั่นๆให้มันเป็นเส้นๆ
ครับครับ
ไม่มีประโยชน์เลยสิเพราะว่าฉันทำลายของฉันแล้วแต่ว่า
เออ <laughs> แต่เขามีการขายจ้ะ
ไอ้ต้นทางขายจ้ะ
ขายชื่อที่อยู่
โอ้ตายแล้ว
เนี่ยแล้วตำรวจก็เข้าไปบุกจับได้นะครับรายได้ต่อวันเกือบแสนนะครับและที่สำคัญเขาบอกเขาทำแบบนี้มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี67จนถึงปัจจุบัน
ปีกว่า
ก็ไม่รู้ว่าเหยื่อเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนแล้วเห็นบอกของกลางที่ยึดมาได้เนี่ย20,000กว่าชิ้นน่ะ
โอ้โห
เออแล้วสมมุติลองคิดเลขกลมๆ
เนาะ
สมมุติกล่องละ100 บาทเอานี่แบบขั้นต่ำเลยอ่ะ
เออ
20,000ก็ 2 ล้าน
โอ้โหรายได้ขนาดไหนเนี่ย
<laughs> เออ
จริงๆอันนี้ต้องฝากผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเลยไม่ใช่ว่าทลายแก๊งแล้วจบแค่ตรงนี้ต้องไปเอาตรงหัวต้นตอเลยว่าไอ้คนที่ขายที่อยู่ให้อ่ะ
อืม อืม ใช่ใช่แล้วก็ต้องกำชับกับคนในบ้านของเรานะครับถ้ามีใครมาส่งของเราไม่ได้สั่งอะไรแบบเนี้ยอย่าไปรับอย่าไปจ่ายเงิน
อืมอืมอืม แต่ละเดี๋ยวต้องกำชับเพราะว่าปัจจุบันถ้าเป็นตัวพี่เองนะ
อืม
สั่งของตอนนี้เก็บปลายทาง100%เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
เพราะถ้าไม่เก็บปลายทางอ่ะเขาจะโยนของเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านเขาก็ไม่กดกริ่งนะเดี๋ยวนี้ด้วยความที่เขาจะใช้ความเร็วไงต้องรีบส่งของเยอะก็โยนบางของบางอย่างมันโยนไม่ได้แล้วบางทีวางไว้บนรั้ว
อ๋อ ครับ อ๋อเหรอ อืมอืม อืม อืม
มันเคยมีครั้งหนึ่งกล่องมันใหญ่วางไว้บนรั้ว
ตกเหรอ
แล้วรั้วเราเป็นรั้วรีโมทไง
อ่าอ่า
เราก็ไม่รู้ว่ามีของวางอยู่บนรั้วมาถึงบ้านแล้วก็กดรีโมทจะเอารถเข้าบ้าน
อ๋อ กล่องมันก็ตก
ประตูมันไปดันกับกล่องเนี่ยประตูพังอ่ะ
เออเอาเหรอประตูพัง
โอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากแชมป์
โอ้
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยสั่งเก็บปลายทางตลอดคือต้องให้โทรแล้วก็เรามาจ่ายสตังค์รับของกับมือ
อืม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 
ถ้าไม่เก็บปลายทางเขาก็จะ โยนไว้กลางพื้นตรงรถเลยอย่างเงี้ย
เออเอออ่ะ ป้องกันปัญหานะ
แก้ไขปัญหากันไป
เดี๋ยวพอ 12 เดือน12อ่ะผมเชื่อว่าหลายคนจะกดสั่งซื้อของกันเยอะอาจจะมี
ตังหมดตังหมดตั้งแต่11 11แล้ว
เออมิจฉาชีพมันจะแฝงตัวมาในรูปแบบนี้นะครับ
โอ้โอ้โอ้นะคะอ่ะเราปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้หน่อยนะคะเที่ยวสวนสัตว์ก็ต้องระมัดระวังระแวดระวังกันนะคะอันนี้เกิดขึ้นที่อินเดียในสวนสัตว์แล้วก็อุทยานแห่งชาติบันเดคัตตานะคะบอกว่า
อืม ครับ
มันมีนักท่องเที่ยว10กว่าคนเนี่ยนั่งรถเป็นเหมือนคล้ายๆรถบัสน่ะกำลังเที่ยวชมเสือดาว
อืม ครับ
แล้วมันมีเสือดาวตัวหนึ่งนะกำลังหมอบอยู่ด้านหน้ารถบัสคันนี้
อืม
เหมือนรอจังหวะแล้วมันก็กระโดดรออยากจะกระโดดเข้าไปในรถน่ะ
กระโจนขึ้นมาเหรอ
ใช่พยายามจะเข้าไปในตัวรถแม้ว่าบริเวณด้านนอกของรถมันจะมีโครงเหล็กป้องกันอยู่อ่ะแต่มันก็เหมือนเกาะอ่ะแล้วก็ห้อยตรงโครงเหล็กอยู่เขาบอกว่าผู้หญิงที่นั่งริมหน้าต่างถูกเสือดาวเกี่ยวตัวเอาไว้ด้วยนะและผู้โดยสารคนอื่นๆก็รีบมาช่วยดึงแต่ว่าเล็บของไอ้เสือดาวตัวเนี้ยมันก็เกี่ยวติดกับเสื้อผ้าของเธอนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวอีกรายหนึ่งเขาก็ไวอ่ะรูดปิดกระจกหน้าต่างลงได้ทันก็เลยหมดจบเหตุการณ์อันน่าหวาดเสียวแต่ว่า
อืม อืม อ่า
นักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บที่มือนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังเลยนะเวลาเที่ยวอะไรที่มันเป็นสวนสัตว์เปิดแบบนี้เนาะมันก็จะมีเคสมีอะไรต่างๆแบบนี้
ครับ อืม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  ใช่ครับอ่ะพาลูกหลานไปเที่ยวก็ดูกันอย่าให้คลาดสายตากันแล้วกัน
เนาะ ใช่นะคะอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็น Smooth Around the World ของในเช้านี้นะคะดีเจแชมป์แล้วก็ดีเจเกษรินค่ะ